สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับความรักทำให้คนตาบอด เชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินคำพูดแบบนี้กันมาบ้างแหละครับ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงด้วยแล้ว ยิ่งต้องเคยได้ยิน เพราะบางครั้งความรักก็ทำให้เกิดเรื่องที่ไร้สติมากที่สุดได้เหมือนกัน เพื่อที่จะไขว่คว้า เพื่อที่จะรักษาความรักไว้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า พฤติกรรมสุดไร้สติที่ผู้หญิงทำเพื่อความรัก นำเอามาฝากคุณสาวๆกัน ลองไปเช็คกันดูว่าคุณเคยทำกันบ้างหรือเปล่า ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง หลงรักผู้ชายมีเจ้าของ ผู้ชายมีตั้งมากมาย แต่ก็ดันไปหลงรักคนที่มีเจ้าของ แล้วต้องทำยังไงกันล่ะ นั่นแหละครับ คุณสาวๆ อย่าลืม คุณที่มาทีหลัง ไม่ว่ายังไง คุณก็ผิดอยู่ดีครับ อย่าให้ความรักมาฉุดรั้งความดี ความมีสติ มีคุณธรรมของคุณ ให้ต่ำลงไปครับ มีผู้ชายอีกหลายๆคน รอคุณอยู่ อย่าเอาชีวิตไปแขวนไว้กับคนที่มีเจ้าของแล้วเลยครับ ข้อที่สอง คืนดีกับแฟนเก่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอได้รักแล้วก็รักมาก แล้วก็เชื่อใจมาก เชื่อไปหมดว่าเขาจะทำตามที่พูดได้ สุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบเดิม ฉะนั้นจะเลิกก็เลิกให้เด็ดขาด อย่าใจอ่อน คิดถึงสิ่งเลวๆที่เขาทำกับคุณไว้ มันอาจจะเจ็บปวดในตอนแรกๆ แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะเจ็บตลอดไป แต่หากคุณยังอยู่กับเขานั่นแหละ จะทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิตครับ ข้อที่สาม เกาะติดยิ่งกว่าตุ๊กแก อย่าคิดว่าคบกันแล้วตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ มันก็ต้องแบ่งเวลาส่วนตัวให้กับเขากันบ้าง ในชีวิตทั้งเขาและคุณไม่ได้มีกันแค่สองคนนะครับ ฉะนั้นเลิกเกาะติดเขาเป็นปลิงได้แล้วล่ะครับ ข้อที่สี่ มีปัญหาอะไรเรื่องถึงแม่ตลอด ทะเลาะกันร้องห่มร้องไห้ก็โทรไปฟ้องแม่เขาตลอด เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ต้องฟ้องแม่ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับคุณสาวๆ เข้าใจสมัยนิดนึงนะครับว่าแม่เขาก็ต้องเข้าข้างลูกชายเขาแน่นอนที่สุดอยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องของคุณสองคนก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาไป อย่าดึงเอาคนที่คุณเคารพมาเป็นความกดดันของตัวคุณเองเลยครับ ข้อที่ห้า ขี้ประชดถึงขั้นทำร้ายตัวเอง ไอ้นิสัยชอบประชดประชันมักมีอยู่ในตัวผู้หญิงทุกคนครับแล้วแต่ว่าจะแสดงออกมาในช่วงไหนบ้างแค่นั้นเองอย่าลืมว่าคุณประชดเขาครั้งหนึ่งครั้งแรกเขาอาจจะรู้สึกผิดแต่ครั้งต่อๆไปล่ะมันไม่ได้ทำให้เขาคิดได้จริงๆนะครับเพราะถ้าเขาคิดได้เขาอาจจะไม่อยากคบกับผู้หญิงที่ดราม่าอย่างคุณตั้งแต่แรกไหมครับอย่าเอาความต้องการของเราไปเป็นภาระของใครเขาไม่รักคุณแต่คุณก็ต้องรักตัวเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ ห้า พฤติกรรมสุดไร้สติที่ผู้หญิงทำเพื่อความรักจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาคุณสาวๆครับการที่คุณนั้นมอบความรักให้ใครสักคนโดยคิดว่าเมื่อเขาคนนั้นรับรักคุณแล้วเขาต้องเป็นของคุณคนเดียวคุณจะทำอย่างไรกับเขาก็ได้นั้นคุณคิดผิดครับคุณควรต้องตั้งสติให้ได้ใช้เหตุใช้ผลถึงจะเรียกว่าความรักที่แท้จริงครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ